แดงผึ่งขานกยูงออกใหม่ ผึ่งแดงก็ยังได้ยังมานคือเก่าดอกงามยังงามอยู่
สวยๆครับผม
ยังมีหมูมีกลุ่มอยู่
โอ้ดอกพ่วมเป็นบาเป็นสาวพุ่นอีไม่เต้ย
แม่ โอ้
อืมสวยๆไม่เต้ย
มาคักมาแน่แต่ละพ่อเตย
งามครับผม
เออ
ว้าดอกนี้มาสีสวยครับผม อืมไหนจะสีจักสองตาครับผม ปาดเพิ่งแดงข้ามครับผม ปุ้ยผูกกระแม่แล้วขาเพิ่นครับผมสวยๆเลยครับ ปื๊ดถึงแม่นเบิดครับ ไม่เตยก็โทษใช่พอเตยเห็นเห็ดมาจากพี่น้องครับ รับก็บ่ได้ครับผมปาด เป็นแดงๆเลยผมครับผม ฮะหมาแล้วครับผม ปื๊ดบานบานงามๆครับ สวยๆเลยครับผม เพิ่นละตัวไม่เตยบานกำลังโผล่มาอีกครับผม
มาจังใดอีกล่ะฮะ
ฮะขาน
ขานกยูง
ขานอยู่ โอ้ดอกหน่อยเพิ่นจะไปชวนได้ไม่เตย
อืมสวยๆเลย
อ่ามันหมาน
อาบัดเทือเพิ่น
สวยๆไม่เตย
โอ้ดอกน้อย
อู้นั่นดอกหน่อยเพิ่นจะไปชวนนะดอกหน่อยเพิ่นไม่เตยเอ้ยเพิ่นตีหน่อยๆ
อืม ขาใหญ่ๆอวบๆเลย
ทำในฝ่ายนี่เอาเอาซะก่อนไม่เตยตัวนี้ โอ้เหยียบเลยไม่เตยเอ้ย
เฮ้ยล่ะอุ้ยเกือบ
โอ้นั่นดอกหน่อยอีกข้างนึง
เกือบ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  อู้แนมบ่เห็นเนาะแนมเห็นสองดอก โอ้
เห็นมานั่นดอกนั่นระวังเด้ออย่าไปเฮ็ดมันนั่นดอกนั่นสุย
อืม
พี่พี่พี่
แนมเห็นสองดอกงามๆค่ะก็ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว เอฟ ซี ทุกท่านทุกหมองทุกบอน ขอสวัสดี เอฟ ซี ทั้งชาวไทยชาวลาวชาวต่างประเทศ นักล่าเฮ็ดแม่เตยพ่อเตยมื้อนี้ก็แม่เตยก็มาหาเฮ็ดกับพ่อเตยเด้อมื้อนี้เนาะบรรยากาศดีๆพี่น้องสิมีเฮ็ดให้เก็บบ่เมื่อวานนี่ก็ บ่ได้มาเนาะพ่อเตย
แม่
ไปกันเลยจ้า
สวัสดีครับผม เอฟ ซี นักล่าเฮ็ดแม่เตยพ่อเตยป่าแตกกูคนกูหมอกูบอลครับผม พอกันในเสาร์วันที่ สิบสองพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับผม พาพี่พาน้องเขาป่าน้องเมกตำบลไหคาอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลคือเก่าครับ หลังจากที่เมื่อวานบ่ได้มาครับใส่ ตุ่ม หาปูหาปลาครับเมื่อวาน เมื่อวานหมานคักได้ครับ ปลาก็ได้หลายอยู่ครับผม มื้อนี้ก็เลยขึ้นปลาล่อมือเห็นหมูเพิ่นได้เฮ็ดครับผม ไปลุ่นไปส้มมันกับพ่อเตยแม่เตยเบิ่งว่าจะหมานบ่ครับลุยกันได้เลยครับผม มันหมานครับผม
ดอกเล็กแหกมัน
แม่เตยอยากมานำครับมื้อนี้ เบิ่งเลือดแม่เตย สองดอกพุ่น
คาลายเลือดบอกป้าดเท่า
แม่ เบิ่งเบิ่งได้เอาได้บ่ ทิ้งซ้อนกันสองดอกเอาได้ดอกหนึ่งบ่
ได้ดอกหนึ่งงามดอกหนึ่ง
อ่าดอกหนึ่งก็ยังดีครับผม
ตัวนี้เอาไว้เป็นเสือมัน
ดอกสวยๆเลยแม่เตยพี่น้องนึง
เอ้ย
นี่นี่
โอ้คือคักคือเนี่ย
เอาเฮ็ดเพิงแดงบ่เนี่ยแดงๆนั่นแม่นบ่เนี่ยหรือหยังเนี่ย
โอ้แม่น <laughs> พอเตยตาพอเตย
เอาสวยๆเลยครับผม
อู้คืองามเทดอกนี่ อู้ดอกใหญ่แห้งดอกอวบแห้งพูดนะ
งามครับผม
คาลา
อู้ผุนแม่เตยพี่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 
เฮ้ย
นั่นนั่นสองดอกพี่พี่
ตาดีแท้
นี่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 อู้ตุบๆเลย
โอ้ มีเตยยัง มาท่านมานพอดอกอยู่
สองดอกครับผม
อู้ยังกันลองทรงเลย
สวยสวย สวยเลยครับ
ดอกงามแฮง
ผึ่งขาวผึ่งไข่ครับผม เห็ดบลาแยกกันหาก็ไม่เตยครับผม สวยๆเลยครับ
อืมนี่หน่อย
งามๆบ่ไม่เตย
งามคุณนะ
ยังสวยๆเลยครับผม
กำลังบาน
เอามีไม่เตย
งามงามเลยบาน แดงหนาเนาะ
แดงนะ
อ่ะแข็งแทบเลย
อีกดอกไม่เตย
อือหือ
สวยๆเลยไม่เตย
คืองามเถอะพ่อเตยบ่เนี่ย
เออเบิดเท่านั้นครับผม
อ้าว ยังได้เก็บน้ำเพิ่นอยู่เว้ยคุณอีกดอก
สวยๆครับผม
ยังมีหมูมีกลุ่มอยู่
โอ้ดอกพ่วมเป็นบาเป็นสาวพูนอีไม่เตย
แม่ โอ้ย
อืมสวยๆไม่เตย
มาคักมาแน่แต่ละพ่อเตย
งามครับผม
เอ้ยขาใหญ่ๆอวบๆ
สวยๆครับผม สวยๆครับผม เตะไปอุ้มหนึ่งพอเตะมาอุ้มหนึ่งครับผมโอ้อีกผลดอกหนึ่งครับผม แดงครับผม แดงข้ามครับ วันเถาครับผม สวยๆเยอะ พอเตะไปมาบ้านสวยๆเลยครับผม บานพอดีงามครับ ป้าดดอกนี้มาสีสวยเถอะครับผม อืมอยากจะสีจักสองตาครับผม สุดยอดเลยครับ งามๆเลยครับผม สวยๆครับเออ สามผอนก็ไม่เตยครับผม เอายังงามๆอยู่ครับผม ผึ่งแดงข้ามครับปาดผึ่งแดงข้ามครับผม ปุ้ยผุกกระแม่แล้วขาเพิ่นครับผมสวยๆเลยครับ ปื๊ดเป็นแม่นเบิดครับ ไม่เตยก็โทษใช่พอเตยเห็นเห็ดมาจากพี่น้องครับ รับก็บ่ได้ครับผมปาด เป็นแดงๆเลยผมครับผม หมาแล้วครับผม ปื๊ดบานบานงามๆครับ สวยๆเลยครับผม ปื๊ด ผมก็เมียนเบิดครับผม เตะตั้งกระตาไปผมครับปาด สวยๆเลยครับผม อ้าวงามๆครับงามๆ ผึ่งแดงข้ามครับผมผึ่งกระเมียนเบิดครับผม ปาด สวยๆครับผม ผึ่งแดงข้ามครับอืมกระเมียนครับผม ถอนนุ่มๆครับตัวนี้ อ่าแกงได้ครับผม
มาพอกันเลยพี่น้อง
นี่
ดอกสวยๆผึ่งดินเนาะ
ใช่ล่ะมาพอกันได้บ่
ได้อยู่เด้
ได้ยินแต่แม่เตยเอื้อนครับผม
นี่ <laughs> สวยๆมือนี้มานเนาะมือนี้เนาะ
อ๋อพ่อเตยกับหมานคือกันล่ะเฮ็ดผึ่งแดงครับผมนี่ อ๋อ
สวยๆเลย
พ่อเตยไปหมานเฮ็ดผึ่งแดงครับผม อืมใบไม้เตียงเพิ่นนอนอีเลียดแม่เตย
แม่น โอ้ใหญ่แห้ง
อ๋อสวยๆเลยครับผม
ผึ่งแดงข้าม
เพิ่นล่ะตัวแม่เตยบานกำลังโผล่มาอีกครับผม
มาจังใดอีกล่ะฮะ
อ๋อขาน
ขานกยูง
ขานยุ่ง โอ้ดอกหน่อยเพิ่นจะไปชนได้แม่เตย
อืมสวยๆเลย
ผมอ่ามันหมาน
เอาบัดเทือเพิ่นใหญ่
อ่า สุดยอดครับ
ออกมาใหม่อีกแล้วพี่น้องจ้ะ
ดอกนี้ก็เอาเลยไม่เตย
ขานกยูงเดือนพฤศจิกา
นี่ นี่ สวยๆครับผม
อู้งามแห้งขาบวบ
สวยๆไม่เตย
อู้ดอกหน่อย
อู้นั่นดอกหน่อยเพิ่นอย่าไปชูนอย่าไปชูนเด้อน่ะ
เอาแต่ดอกเอาได้
พูนพูนอีกไม่เตย ดอกหน่อยเพิ่นไม่เตยเอ้ยเพิ่นตีน้อยๆอยู่
อืม ขาใหญ่ๆอวบๆเลย
ซ้ำในฝ่ายนี่เอาเอาซะก่อนไม่เตยตัวนี้
มีหมูมีกลุ่ม
ย่านหมู่เพิ่นเห็นเอออย่าไปชูนเด้อชูนพอดีมือทางนั้น
งามงามเลย
สวยๆเลยครับผม ดอกสวยๆไม่เตย
งามแห้งเนาะ
อู้ยนั่นดอกน้อยๆเปิดในพ่อเตยนั่นเด้อไม่เตย เอาคือเก่าครับผม เอาไว้บ่ได้ครับหมูเดี๋ยวหมูเสิร์ชครับผม
ไก่ทางเนาะหิมทาง
ขอเอาไปก่อนครับ
ผุดอีกดอกหนึ่งพอเติ
สวยบ่
งาม เบิ่งดอกนี่ <laughs> หมูเพิ่นไข่อยู่
ต่างเธอเลยสวยงามแห้งครับผม ไปเรื่อยๆครับผม
คัน คันได้รุ่นนี้ไข่อยู่เนาะ
แม่น หมูเพิ่นก็มาหลายพ่อเตยก็ไม่เตยแยกกันนี่แล้วครับผม บ่แยกก็บ่ได้ครับ ยามบ่ได้เฮ็ดแกงครับ คาราเลือดไม่เตยเมียน
ดอกสวยๆเลยมันนี้เนาะ
จัดไปครับผม
ดอกอวบแห้ง
สวยๆครับผม
มันทุกเฮ็ดเลยมัน
ตาไม่เตยสวยๆเลยครับเป็นวางๆมีจักดอกพี่น้อง
แดงครึ่งๆพอเตยดอกเดียวก็คุ้มแล้วพวกแม่ผุน
ปื๊ดดอกเดียว
ถึงแดงข้าม
ดอกเดียวแข็งแข็ง
เฮียน ฮะ
โอ้มาดอกงามเท่าไหร่
ดอกงามแห้ง
แต่ราคาเพิ่นไม่เตย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาออกก่อนเบิ่งเบิ่งขาบักใหญ่เลย ขาบักใหญ่โอ
สวยๆ ห้อยหมูเพิ่นเหยียบเทิงพุ่นครับพี่น้อง
้ยขนาดเลย
พ่อเตยบ่เคยเห็นบ่ฮู้ว่าเพิ่นออกในนี่ห้อยเพิ่นเอาขนาด
แดงแห้งเนาะสีแดงแห้ง
ดอกจ๋องแต่ละพี่น้องใช้ละหมูเพิ่นครับผม สวยๆอยู่ครับ ดีอยู่ในอุ้มพี่ครับดอกนึงครับผม ดอกงามบ่ดอกนี้ครับ สวยๆเลยครับผม บานงามบ่อ่าบานสวยๆครับ มันหมานมันหมาน
ดอกสวยๆเลย อ๋อตัวนี้บ่ได้เด้พอเตย
พูดพูดอีกไหมเถอะอ่ะ
เอาแต่ดอกมันอันนี้เอา
ป้าป้าพูดพูด
เฮ็ดแดง ขามันโอน
นี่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 นั่นนะ ผู้นี่ดอกนึง
เบิ่งแน่ กำลังหน่อยๆ
พอเตยเก็บหัน
นะ
สองสามดอกครับผมพี่พี่อีกไหมเตย
ขาเพิ่นเน่าเอาแต่ดอก
นี่ไปเรื่อยๆครับผม
เออตัวนี้ดี
เบิ่งเบิ่งมาเตยยังเปิดเครื่องเถาหรือนุ่ม
คือคักคือแน่แต่ละพอเตย
เออโอ้ยนุ่มอยู่บ่ ดอกไง
ขาลายเลือดนมแท้
แฝดแฝดครับผมแฝดแฝด
เฟด นั่นพูดนะสวยๆเลยสองดอกฟ้าแฝดติดกัน
ปื๊ดสวยๆเลยครับผม ผึ่งขาวผึ่งไข่ยังมาดอกใหญ่แต่ครับผมมัน งามๆเลยครับ สวยๆงามๆครับ ผึ่งขาวครับผม มาสวยเถอะครับดอก ขาวนุ่งๆครับผม สวยๆเลยครับผม จุ่มนี่คือสวยเถอะครับผม ขานุ่มๆครับผม โอ้สองดอกอย่าหยุบเด้อครับผม ดอกน้อยๆเพิ่งครับ ขอดอกเอาดอกเอาได้ครับผม สวยๆเลยครับ เอิ่นหาแม่เตยยักไปทางไหนครับผม มีแม่เตยพูนอีกแม่เตย
คืองาม
พ่อเตย
ขานกยูงเนาะ
แม่นพ่อเตยเก็บหัน สี่หาจูมแม่เตยเอิ่นหาแม่เตยพอเห็นครับผม
เออ อ่ะแยกกันแน่ละพี่น้องน้ำเห็ดเนาะ
ฮะสวยๆครับผม สวยๆแม่เตยอ้าวพุ่นอีกแม่เตยพุ่นอีก
มีโมอยู่เนาะ
แม่นเอาใส่โอ้แม่เตยได้หมานเด้อพี่น้องผมจะเต็มตาเพิ่นแล้วครับผม
มานแล้วมานแล้ว
โอ้เหยียบเลยแม่เตยเอ้ย
เฮ้ยล่ะอุ้ยเกือบ
โอ้นั่นดอกน้อยอีกข้างนั่น
เกือบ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  อู้แนมบ่เห็นเนาะแนมเห็นสองดอก โอ้
ใช่ไหมนั่นดอกนั่นระวังเด้ออย่าไปเฮ็ดมันนั่นดอกนั่นสวย
อืม
พี่พี่พี่
แนมเห็นสองดอกงามๆ
สวยๆเลยครับผม
ขานุ่งๆออกใหม่เดือนพฤศจิกา
ออกมาอีกแล้วครับผม
อ้าวสิแนวใดแล้วเนาะ
สวยๆครับ ขาน้ำยุ่งสวยๆครับผม แยกกันหาครับไม่เตยครับ ว่าจะโรงพยาบาลหยอดน้ำกรดกับป้าดอกนี่ให้ง่ายเมี่ยงครับผม ขาน้ำยุ่งสวยๆเลยครับผม ขาอวบๆครับ สวยๆเลยครับผม งามๆครับผม ขาใหญ่ๆอวบๆปื๊ดขาเพิ่นยาวแห้งครับผม สวยๆเลยครับ ไอ้น้อหมูเพิ่นบานพี่น้อง อ่ามันหมานคือเก่าแล้วครับผม โอ้เพิ่นแดงสวยๆแล้วครับ แดงข้ามครับผม ดอกสวยๆครับผม บานแล้วครับ แต่ว่าบานยังงามๆอยู่ครับผม
ก็สรุปคลิปในวันที่วันที่สิบสองพฤศจิกาพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดพี่น้อง นักล่าเฮ็ดแม่เตยพ่อเตยป่าแตกมื้อนี้ก็พาพี่พาน้องเขาป่าน้องเม็กคือเก่า ก็มาหมานอยู่พี่น้องหมานเฮ็ดผึ่งแดงผึ่งขานกยูงออกใหม่ ผึ่งแดงก็ยังได้ยังหมานคือเก่าดอกงามยังงามอยู่เนาะ กับดอกเถาดอกบานดอกตูมก็ยังมี มีแต่เฮ็ดผึ่งพี่น้องเฮ็ดดอกบ่ค่อยเห็นแต่ว่าหมู่เพิ่นก็ได้เฮ็ดดอกมานำอยู่เด้อเฮ็ดขาวดินพี่น้องผู้เพิ่นอยากเก็บก็ กำลังเห็นขึ้นมาล่ะพี่น้องรอๆเบิ่งอีกจักมื้อสองมื้อเฮ็ดขาวดิน
เสี้ยนใหญ่เพิ่นได้อยู่ครับผม เสี้ยนพ่อใหญ่หนุ่ม
<laughs> เพิ่นก็ว่าเพิ่นเห็นมาแน่อยู่กำลังเริ่มบ่จักเนาะก็เริ่มออกมาใหม่ ก็ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับนักล่าเฮ็ด
นี่ เฮ็ดเฮ็ดดอกเพิ่นได้มาอยู่ครับนี่
อ่ะ นี่ <laughs> เฮ็ดดอกกำลังเห็นมา
แมน
ถ้ารอเบิ่งอีกจักสองสามมื้อเบิ่งเนาะ
แมน
ทางแม่เตยก็ยังบ่ทันมีปานใดก็เห็นหม่องละดอกสองดอกเฮ็ดขาวดินผู้เพิ่นอยากมาก็ได้ ก็ใจเย็นๆไว้ซะก่อนรอเบิ่งอีกซะก่อนพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็มานคือเก่าพี่น้อง ก็ขอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม